ตอนพ่อบ้านทําเสียงผู้หญิงคือสุดมากค่ะพ่อบ้านต้องลองทําให้วิทย์ดูนะ่ะครับต้องลองแล้วนี่เรายังไม่อยากพลาดของดีคือ <c oughs> ตอนนี้โอ้ย <c oughs> <c oughs> ข,ขอหมดตัวแพบ๊บ <c oughs> ทำใจฮะทำใจก่อนํำใจเลยนะ อืม <G ül üş> ไม่ต้องไม่ต้องเขินนะไม่ต้องเขินสวัสดีค่ะขอต้อนรับเข้าสู่ช่องของพ่อบ้ามนะคะ่ะอุยน่ารอทถาแล้วนะวน่ารอุ้ยนะทำไมเป็นแบบว่าทำไมแบบน่ารัก <G ül üş> ว่ะ <G ül üş> จริงน่ารักกว่าเรา,เราอีกเรายังทำไม่เป็นเลยคน ไม่นะจบแล้วไม่น่ารักยังน่ารักไม่หายเลยไม่นะคุณบิ๊ดทำเสียงผู้ชายหน่อยสิครับขออ้อนแบบเป็นเสียงผู้หญิงได้ไหมคะเป็นจัดแล้วในเน็ตในเน็วิคมาแล้วคุณบิ๊ดทำเสียงผู้ชายหนได้ไหมคะ คุน่ารักไหมนะน้องตัดสนผู้ชายหน่อยทีครับโอเคโอเคสวัสดีครับวิทเองนะจอมกันได้หรือเปล่านะเมื่อกี้นี่เห็นแบบคอมเมนต์แฟนคลับของวิท์มาด้วยนะยินดีต้อนรับนะครับอยากได้ยินเสียงคุณวิทย์ออนฮะให้คุณวิทย์ออนคุณในก่อนนะครับ นั่นไง <laughs> นั่นไงไม่ไม่คืออันเนี้ยเป็นช่องของคุณเราก็ต้องให้เกียรติเจ้าของบ้านสิครับแหมขอบคุณที่ให้เกียรตินะครับส่งให้ตลอดเลย <laughs> แต่ผมก็ให้เกียรติคุณวิทย์ด้วยกันให้คุณวิทย์เริ่มก่อนเหมือนกันนะครับมวยนะส <laughs> <laughs> ุภาพสตรีก่อนเลยครับ lady first เชิญครับอืม <laughs> ผมเป็นสุภาพบุรุษครับฉะนั้นคุณไหนเชิญกันครับ <laughs> <laughs> เจอคำนี้ไปผมเถียงไม่ออกเลยอะ เสียงไม่ออกเลยนะคุณได้ต้องอ้อนเสียงผู้ชายนะเอ้ยเสียงผู้หญิงผมก็ทําไปแล้วไงตอนผมอ,อ้อนเนี่ยคุณวิทย์พูดนะเมื่อประมาณช่วกงก่อนบบนะอยากฟังอีกอยากฟังอีกแกปังอีกแชร์ลืมแล้วชอบใช่ไหม <c oughs> ชอบใช่ไหม <c oughs> ผมถามอย่างนี้ดีกว่า <c oughs> คุณวิทย์ชอบใช่ไหมเราเราแพ้เราแพ้เสียงผู้หญิงนะนะ่ารักคีออก่อ้อนแบบอ๋อไม่นะคิดดีๆนะผมทําเสร็จแล้วคุณวิทย์ต้องทําเลยนะ จะคียคับได้ครับคุณวิทย์คะทำเสียงพ่อหน,น่อยสิเนาะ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 ว่าแบบไหนดีล่ะเนี่ยทีนี้ <laughs> เอ,อ่อทุกคนคะถ้าทุกคนถ้าถ้าทุกคนไม่ว่าอะไรก็ช่วยแบบส่งชาดองไข่มุกมาให้พีทได้ไหมคะเนาะนะคะได้คียนะ์เน <laughs> ี่ยเขิน พอใจความรู้สึกผมยังครับทีนี้